โอเคครับ ก็สวัสดีชาวพอแบงค์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Bukeyman นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมามาทัวร์คลังแสงของเซิร์ฟ War Caz นะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอก อ่า อย่างแรกเลยนะฮะ โอ้โห ปืนสวยมาก อันนี้จะเป็นอ่าเซตประจำอาทิตย์นะฮะ จะเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลยนะฮะ อ่า ส่วนเซตประจำที่วางขายถาวรนะฮะ ก็จะเป็นเซตทองนะฮะ วางขายตลอดนะครับ ก็เอาไว้เล่นกดแข่ง ดับเบิลยู ซี ได้นะฮะ เฉพาะกฎที่ตั้งไว้นะครับ นะประมาณนี้นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นเซตทองประจำเซิร์ฟเลยนะฮะ เท่มาก ต่อไปนะฮะจะเป็นปืนถาวรนะฮะ โอ้โห แพงมาก ก็เก็บ point ซื้อนะทุกคน หรือว่าแข่งชิงรางวัลนะฮะ ก็จะมี point แถมมาให้นะครับ ก็เก็บสะสมมาซื้อปืนแล้วนะฮะ แต่ละกระบอกก็จะราคาแตกต่างกันนะฮะ เพราะว่าความโกงนะฮะ แล้วก็ความแรงอะไรต่างๆนะฮะ ก็จะราคาไม่เท่ากันนะครับ นี่ สวยมากแต่ละปืนฮะ โอ้อันนี้ปืนใหม่ไม่เคยเห็นเลย โอ้ จี สามหก นะฮะ เท่มากเลย อันนี้ เอ็ม สี่ ไม่มี scope สุดยอดนะฮะ ขายถาวรด้วยนะฮะ ขายเป็น point นะ อันนี้โอ้โหพวกสกานี่ก็เป็นถาวรนะครับ โหเท่มากเลยโคตรน่าเล่นอ่ะ อันนี้ เอ พี ซี ไนน์ โหถาวรด้วย โหราคาเท่าไหร่เนี่ย ขอชมหน่อย อันนี้ เอ พี ซี ไนน์ นะทุกคน ราคา เจ็ดสิบห้าล้าน โอ้โห โอ้โห ขายเป็น cash ห้าร้อยนะครับ โอ้โห ถาวรเลย สุดยอดไปเลย โอ้โห อันนี้ปืนใหม่อะไรไม่เคยเห็นเลยอะ Evo นะฮะ Evo สาม นะฮะ โอ้โห เท่มากอะ ราคา หกสิบเจ็ด ล้านนะฮะ แสดงว่าโกงมากๆแน่เลย นั่นน่าจะมียิงบอมยิงอะไรสักอย่างนะฮะ ถึงโกงนะฮะ แล้วก็แพงด้วย นะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ มีส่วนมากจะเป็นปืนถาวรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนวันนะ ปืนวันจะเป็นพวกปืนซีรีส์นะฮะ โห โอ เอ ดากอนนะทุกคน ขายถาวรนะ ห้าร้อย cash นะฮะ ไม่รู้ว่าระบบการเติมเซิร์ฟนี้นี่เป็นยังไงนะฮะ แต่น่าเล่นนะฮะ น่าสนใจนะฮะ มีหลายปืนมากให้เราเล่นนะฮะ ที เซเว่น เซเว่น นะฮะ โอ้โห สุดยอด สไนของถาวรนะฮะ ดำๆเมี่ยมๆเลย โห อันนี้ Barrett ถาวร เก็บ point ซื้อทุกคน เดี๋ยวเลขศูนย์มันเยอะจังวะ อันนี้ก็จะเป็น Barrett นะฮะ อะ เก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านทุกคน ขายถาวร ถ้าเติมห้าร้อย cash ก็คือได้ถาวรเหมือนกันนะฮะ โอ้โห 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 แพงมาก แสดงว่า อ่า น่าจะแบบ กะแบบ ให้สายฟรีพยายามเล่นที่สุดนะฮะ เกือบพันล้านเลย โอ้โห อันนี้ก็เป็น Barrett มี skin นะฮะ ไม่ขายเป็น point นะฮะ ขายเป็น cash ทีเดียวเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้เป็น เอ็ม สองร้อย สวยมาก ราคาเท่าไหร่ ชมหน่อย เจ็ดสิบห้าล้านนะ โอ้โห ขายเป็น cash ก็ห้าร้อยนะ โอ้โห ราคาเท่ากันเลยนะ อยู่ที่ความอยากได้ของคนแล้วนะฮะ ว่าอยากได้อะไรนะ อันนี้ snipe อะไรครับ Dragunov นะฮะ Dragunov อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ มี skin ด้วยเพิ่งรู้ โอ้ มีจุกด้วย โอ้โห ไม่ได้ขายเป็น point นะฮะ ขายเป็น cash นะ เก้าสิบ cash โอ้โห Dragunov ดำนะ เท่อะ Dragunov อื้อหือ เท่มาก เท่มากครับ อ่า อันนี้เป็น ดี เอส อาร์ วัน นะฮะ โอ้โห เดิมๆก็สวยเหมือนกันนี่อ่ะ โห อันนี้เป็นคาถาวรนะทุกคน ชมหน่อย อื้อหือ สุดยอดนะฮะ สวยหมดจดราคา เจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ โอ้โห โห เติม ห้าร้อย นะ ถึงจะได้ถาวรนะฮะ สุดยอดเลยอ่ะ คือเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีของเกรียนเลยนะฮะ ที่ไปเล่นแบบคำสั่ง จี อาร์ นะฮะ เป็นกดแข่ง ดับเบิลยู ซี นะ น่าจะเล่นไม่ได้เลยนะฮะ อืม ปืนมันแพงจริงเลย อันนี้ โอ้โห อือหือ ปืนนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห เท่มากเลย สาย snipe นี่คงชอบนะฮะ ราคา โอ้โห ย่ำเยามากครับ แปดสิบสี่ล้านนะฮะ แพงกว่าพวก เอ็ม สองร้อย คาอีกนะฮะเนี่ย เติม ห้าร้อย บาท อื้อหือ ผมคิดว่างั้นนะ โอ้โห เท่มาก เฮ้ย snipe snipe เท่มาก อันนี้อะไร พี เอช จี วัน พี เอช จี วัน เดี๋ยว พี เอช จี วัน เป็นอย่างนี้ไม่ใช่วะ อันนี้ พี เอช จี วัน อะไรอะ พี เอช จี วัน ลายพรางทุกคน โอ้โห อุ้ยมีจุกด้วย โอ้โห เก็บเสียงนะฮะ เป็น พี เอช จี วัน เก็บเสียงลายพรางนะฮะ ขายไงอะ ร้อย cash โอ้โห สุดยอดทุกคน ใครสาย snipe นี่ต้องมาดูนะฮะ ต้องมาจับมาจองแล้ว มี snipe เยอะมากนะฮะ มี snipe เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสามด้วย snipe กลนะฮะ รู้สึกนะ อื มาดูสไนตัวใหม่กันครับ สไนตัวใหม่นี่ เฮ้ยคล้ายๆ เอ ดับเบิลยู เลยอะ เฮ้ย สวยมาก โอ้โหราคา สิบหก ล้านนะฮะ ผมว่าแค่หนึ่งล้านก็หายากแล้วมั้ง เติมห้าร้อย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้เป็นแบบมี skin นะฮะ แบบมี skin ก็เท่นะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สไน สไนไม้ทุกคน <laughs> สไนไม้ อะไรอ่ะ โอ้โห วี เอส เค นะทุกคน โอ้โห สวยอ่ะ มี skin ด้วย โอ้ย อันนี้เป็นพวกปืนร้อยนัดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกปืนร้อยนัดนะครับ ก็ โอ้โห แพงนะฮะ นี่ขนาดร้อยนัดยังแพงนะฮะ โดยเฉพาะอันนี้ครับ อัลติแม็กนะฮะ ราคา หกสิบเก้า ล้าน What the fuck แพงมากครับ แสดงว่าโกงนะฮะ เขาเลยตั้งราคาแพงนะ โอ้ นี่มัน Jackhammer โอ้โห Jackhammer ครับผม ถาวรนะฮะ อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ล้านนะฮะ โอ้โห มันแพงจังวะ โห เติม เติมซื้อก็ได้นะฮะ สุดยอดเลยฮะ มีซองขาว อันนี้ก็ขายถาวรนะทุกคน ซองคู่โกงนะ ซองปีศาจเนี่ยฮะเนี่ย เติมห้าร้อยเท่านั้น เก็บ point ไม่ได้นะ โห เสียดายมากเลย สวยนะ โห Zombie Slayer ทุกคน แปดสิบสี่ล้านนะฮะ โอ้โห โคตรแพง โอ้โห เติมซื้อก็ได้นะฮะ เท่มาก อันนี้ปืนอะไรอะ ทำไมมีสองอัน ทำไมมีสองอัน อันนี้ต้องเติม cash ซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ cash มีอะไรดี อ๋อ มันต่างที่ power นะฮะ คืออันที่เติม cash ซื้อถาวรนะฮะ จะ damage ห้าสิบนะฮะ ปืนยิงระเบิดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น damage สามสิบห้านะ เก็บ point ซื้อ ถามว่าเก็บ point ซื้อก็ แปดสิบสอง ล้านนะ ก็โคตรแพงอีกอะ สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นโซนพกนะฮะ พกก็ นี่ครับ โอ้โห จี แอล นะฮะ ศูนย์หก เท่มากครับ เป็นพกบอม เท่เท่ อันนี้พกพกบอมธรรมดากันแล้วก็พกบอมเยอะเลยเนี่ย อันนี้เป็นพกยูซี่นะ สุดยอด พกคิดสเปอร์วี ใช่ไหม เท่นะ โอ้โหอันนี้ลูกโม่จิ๋วนะฮะ จิ๋วจะแจ๋วนะฮะ โอ้โห damage หกสิบสี่ดูดิ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะฮะ โอ้โห มีพกซูมด้วยแบบเดิมๆนะฮะ แล้วก็จะมี Tec Nine นะฮะ โอ้โห Tec Nine ดำถาถาวร ราคาเท่าไหร่อะพกอะ นี่แค่พกนะฮะล้านสอง นี่แค่พกนะ แล้ว แล้วแจก แล้วแจกตั้งแต่เริ่มต้นแค่ล้านเดียวนะฮะ ก็ยังซื้อไม่ได้นะฮะทุกคน มีดหมอนะฮะ เป็นโซนมีดนะฮะ โอ้โห มีดก็ มีด มีดหมอนะฮะ มีไม้แบตด้วย โอ้โห โอ้โห เท่จัด โอ้เสียดาย cash ไม่แจกนะฮะ ไม่สามารถซื้อพวกมีดที่เป็น cash ได้นะฮะ สอง cash เองอะ มีดกดนะฮะ อันนี้มีดคู่กระดูกนะฮะ ใครเป็นพอยต์นะฮะ นะ Butterfly นะฮะ เคียว โอ้โห ขายถูกมากเลยอะ ผมมีไดร์เป่าผมด้วย เท่ฮะ มีดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ น่าจะเป็นแบบออกแบบมาให้แบบเล่น ดับเบิลยู ซี โดยเฉพาะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดนะฮะ โอ้โห โซนระเบิดละ ว้าว มีระเบิดเกียนด้วย <laughs> นี่ฮะ โอ้โห ระเบิดก็แพงนะฮะ โดยเฉพาะเคมอนะฮะ เคมอนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนนะฮะ สามแสนเก้านะฮะ สามสิบวัน โอ้โห ถ้าใครที่สมัครใหม่มานี่อย่าเพิ่งกดซื้อนะฮะ หายไปครึ่งล้านนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ โอ้โห แล้วเปิดโป่งก็มีนะ แต่ต้องเติมนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นพวกสโมกนะฮะ ระเบิด ทั่วไปนะ อันนี้ก็ต้องเติมนะ ระเบิด มียา มียาขายด้วย โอ้โห สุดยอด กระเป๋ายา สี่แสนแปดห้าพันนะฮะ โอ้โห แพงมาก สามสิบวัน ซื้อทีเดียว หายไปครึ่งล้าน เหมือนกันนะฮะ ถ้าซื้อเคมอกับเพิ่มเลือดนี่ก็ เหลือประมาณแสนหนึ่งมั้ง <laughs> โห สุดยอด อ่า อันนี้แล้วก็ดูอาวุธกันครบแล้วนะฮะ ก็ สวยนะครับ มีครบรูปแบบเลย มีเยอะมาก ปืนเยอะมากเลย เดี๋ยวต่อไปเราไปดูโซนตัวละครบ้างครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เขาวางจำหน่ายแค่ตัวเลือดร้อยนะฮะ อ่า คือทุกตัวที่เป็นเลือดร้อยนะฮะ จะสามารถลงแข่ง ดับเบิลยู ซี ได้นะครับ ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ชาย ตัวผู้หญิงนะฮะ ลงได้หมดเลย แต่สายร้อยสามสองนะฮะ ต้องเติมซื้อนะฮะ นี่ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทีมตำรวจนะฮะ สายเลือดร้อยสามสอง มีแค่สองตัวนะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นทีมโจรนะฮะ นี่ อันนี้เป็นตัวร้อยสามสองนะฮะ ที่วางขายเป็น cash นะฮะ ต้องเติมนะฮะ cash ไม่ได้แจกครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับเบเล่นะฮะที่วางขายจำหน่ายนะฮะอันนี้คือแพงมากนะฮะไม่รู้ขายทางไง อู้ เบเล่สวยนะฮะเบเล่มีหลายแบบมาก โอ้โห โอ้โหแพงทั้งแพงทั้งสวย อันนี้เบเล่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โห สวยอะ เบเล่สวยมากครับ บางเซิร์ฟไม่มีนะฮะเบเล่แบบนี้นะฮะเบเล่สวยมากครับ เบเล่สวย โอ้โห เบเล่อะไรวะเนี่ย บางเบเล่นะฮะต้องยศดอกขึ้นนะฮะถึงจะสามารถใช้ได้นะฮะ โอ้โห ขาย เราไม่รู้ราคานะโอ้โหไอชัย ไอเบเล่ฉายานี่ต้องมาขายด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อก็คือเวลาเราเล่นอ่า ปลดฉายานะฮะเราจะไม่ได้เบเล่นะฮะหรือว่ายศดอกเลื่อนยศเราก็จะไม่ได้เบเล่นะฮะต้องมาซื้อนะฮะ คือเลื่อนยศแล้วมันก็ต้องเก็บ point มาซื้อเบเล่อะ เพื่ออะไรเนี่ย โอ้โหเบเล่ก็ไม่ให้เล่นนะฮะ <laughs> สุดยอดเลยฮะหัวมึงใส่แจ๋วเลยฮะเหมือนหัวเด็กเกียนอะ เบเล่เขียวก็ไม่ให้นะสองดาวเลื่อนยศก็ไม่ได้นะฮะต้องมาซื้อนะฮะเลื่อนยศสองดาวไม่มี point ก็คือไม่มีเบเล่ใบนี้นะฮะต้องเก็บ point มาซื้อ โอ้โหสุดยอด สุดยอดมากครับ โอเคหน้ากากไม่วางจำหน่ายนะฮะหน้ากากนี่โบเบเลย ไม่วางจำหน่ายเลยแม้แต่ชิ้นเดียว อ่ามาดูไอเทมกันบ้างครับ ไอเทมนะฮะเท่าที่รู้มาคร่าวๆนะจะวางขายหลักๆก็คือ อ่า มี reload ไวนะครับแล้วก็สับไวนะฮะแล้วก็อ่าเก็บอาวุธศัตรูนะฮะแล้วก็ระเบิด สองลูกนะฮะที่เล่น ดับเบิลยู ซี วางขายเป็น point นะฮะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น cash นะฮะ อย่างที่เห็นเลยครับก็ เนี่ยครับเกาะก็เป็น cash นะฮะเลือดก็เป็น cash นะฮะ เกาะยี่สิบนี่ วางขายทำไมวะ โอ้โห ขายเป็น cash นะส่วนมากกู้ไวก็เป็น cash นะฮะระเบิดควันสองลูก เป็น cash นะหนึ่ง cash what the fuck หนึ่ง cash โหกระสุนมีครบเลยนะฮะอยากเล่นยังไง เลือกเลย <laughs> เกิดไวอ๋อเกิดไวเกิดไวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะสาย deathmatch นะฮะขายหนึ่งร้อย point ครับอืม ชอบเลย อ่า อ่าเพิ่มเวลาระยะอมตะนี่ ไม่ได้ขายเป็น point นะขายเป็น cash นะต้องเติมนะทุกคน cash ไม่แจกนะฮะ ก็มันก็ดีนะเวลาแบบเล่นหนึ่งหนึ่งกันนะจะได้ไม่ต้องอ้างว่าโอ้โหกระพริบนานนะฮะเท่ไปอีกแบบ อันนี้เช็คไอเทมผู้เล่นนะฮะ บัตรปลอมยศนะฮะ สุดยอดเลย Recheck Point Clan นะฮะ อันนี้ไม่รู้ช่วยอะไร บัตรเปลี่ยนชื่อ clan นะ ขายเป็น point นะฮะ ใครที่อยากเปลี่ยนชื่อ clan นี้เปลี่ยนได้เลยนะฮะ แต่ว่าเพิ่มสมาชิกห้า อ่า ห้าสิบคนของ clan นะฮะ ก็ต้องเสียเงินนะฮะ รีคิวเดนะฮะ เติมนะฮะ ห้า ห้า cash นะฮะ รีสกอร์หนีลบนะฮะ ก็ประมาณ ห้า cash อันนี้อะไรอะ รีสถิตินะฮะ ของ clan นะฮะ ก็เสียห้าสิบนะฮะ สกอร์เน่าไม่ต้องไปสนใจแล้วฮะ อยู่ที่เรานะฮะ เล่นเฮฮานะฮะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นเป้ามั้ยอ่า สีนะฮะ อันนี้ อ่า nickname สีนะฮะ ก็ขายเป็น point นะฮะ ขายเป็นวัน นะ ขายเป็น point หนึ่งพัน point ง่ายๆนะฮะ สีปลายกระบอกปืนนะฮะ ขายเป็น point เหมือนกันนะฮะ อือหือ สวยมาก อันนี้ item อะไรเนี่ย หนี หนีรบอิสระนะฮะ ก็ขายเป็น point นะฮะ คุ้มนะฮะ ใครที่เล่น ใครที่เป็นสายชอบเล่นเก็บสกอร์นะฮะ แบบสวยๆอะไรอย่างงี้นะ ซื้อ item นี้คุ้มครับ เพราะเวลาเรายิงไม่ได้เราหนีออกมาห้องนะฮะ ก็จะ อ่า ไม่เสียสกอร์หนีรบด้วยฮะ แล้วก็คิวเดทก็ไม่เสียนะฮะ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อนะฮะ อ่า เปลี่ยนชื่อ nickname นะฮะ ต้องเสียสิบ cash นะฮะ ก็คือต้องเติมแหละ แต่สิบ cash มันถูกมากเลยนะ ก็คือชื่อจุดเซิร์ฟนี้จะไม่มีนะฮะ ไม่เกินนะฮะ ชื่อจุดเซิร์ฟนี้ต้องแข่งนะฮะ ต้องที่หนึ่งเท่านั้นด้วย ที่สองที่สามไม่ได้นะฮะ ชื่อจุดนะฮะ ต้องได้ชื่อจุดที่หนึ่ง ที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะ ถึงจะได้ ส่วนอันนี้ก็เปลี่ยนชื่อปกติทั่วไปนะฮะ ไม่มีชื่อจุด อ่ะ อันนี้เป็นเปลี่ยนสัญลักษณ์ clan นะฮะ ก็เป็น point นะฮะ ห้าหมื่น point ใครที่มี point ก็ซื้อเลยครับ เปลี่ยนรูปกันเถอะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคูณ อี พี clan นะฮะ เวลาเรา war clan นะฮะ ก็ซื้อ ซื้อไปใส่ซะ จะได้ขึ้นเลเวลเยอะๆนะฮะ นะ จะได้คูณเยอะๆ อันนี้ก็เป็น อ่า point หนึ่งล้านนะฮะ ก็ดูจากทรงนี่น่าจะเติมนะ เติมซื้อเพื่อแลกเป็น point นะฮะ ก็ก็ดีนะ เพราะรู้สึกว่าของ point นี่จะเยอะมากเลย ในปืนนะฮะ ขายแพงมาก ต้องไปดูอีกทีว่าระบบเติมเงินเขาเป็นยังไงนะ แต่ผมลุ้นๆอยู่นะว่าเติมห้าสิบบาทได้ห้าสิบ cash เนี่ย <laughs> มันจะเป็นแบบเติมเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะ ระบบเติมนะฮะ แต่ก็แต่แต่แต่ก็ดีนะฮะ สายสายฟรีก็อยู่ได้นะฮะ สายเติมก็อยู่ได้ฮะ เท่เลย แค่เก็บ point เล่นนะฮะ เล่นง่ายนะ เก็บ point เล่นก็เล่นง่ายนะ ของทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะ อ่า นะฮะ ก็กลับมาที่หน้าแรกนะฮะ ก็อันนี้ก็ทวนอีกทีนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เซตขายประจำอาทิตย์นะฮะ อ่า แต่ละอาทิตย์จะวางขายไม่ ไม่ซ้ำเซตนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบต้องมี point มากพอสมควรนะฮะ ที่จะซื้อครบเซตได้นะฮะ เซตอย่างละสามสิบวันนะฮะ อ่า ส่วนโปรโมชั่นถาวรนะฮะ เดี๋ยวไปรออัปเดตหน้าเว็บอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในการพัฒนาอยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับคลังแสงของเซิร์ฟ War Caz นะฮะ ก็ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากไปชวนเพื่อนๆมาเล่นกันด้วยครับ ถึงจะยังไม่มีใครมาเล่น แต่เราต้องมาบุกเบิกเลยนะฮะ ชวนมาเล่นกันเยอะๆเลยครับ ก็มาสร้างกระแสมาสร้างประเด็นกันได้นะ ด่าเถียงกันได้ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ